ข้อปวดเข่าปวดชาร้าวหลังที่
ปวดข้อปวดเข่า
ชาปวดหลังชาร้าวที่ขานะคะ เป็นอาการบ่งบอกว่าคุณจะเริ่มมีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้น ข้อเข่ามีเสียงดังกรอบแกรบ บ่งบอกถึงอาการของข้อเข่าเริ่มเสื่อมนะคะเนี่ยผลิตภัณฑ์ดีบูนช่วยดูแลฟื้นฟูสำหรับคนที่มีปัญหาโรคข้อโรคเข่าได้เป็นอย่างดีนะคะ
เป็นแล้วเนี่ยเรื่องจริงนี่
เนี่ยคุณพ่อเพิ่งทานไป
ต้องทาน
2แผงนะคะ ข้อเข่าก็ยกได้นะคะไม่
ใดเจ็บผู้ใดปวดก็มาลองกินน้ำกันเมืองเด้ออันนี้บ่มุสาอันนี้เรื่องจริง นี่แหละหลักฐานการกินก็ได้
ค่ะ
ไม่พ่อใหญ่ทันเนี่ยบ่เชื่อไผง่ายๆเด้ คันบ่กินบ่ดีจริงเนี่ยบ่เว้า
ค่ะ
คันบ่ได้กินก็บ่ตัว ว่าดีก็ดี
ค่ะ
มันบ่ดีก็คือบ่ดี อันนี้รู้สึกว่ามันโอเคนะ
หายปวดเนาะ
นี่แขนก็ยกแหมแต่ก่อนบายขี้แห้งบ่ได้แขนนี่ นี่บายจกขี้แห้งก็ได้แค่นี้แหละบัดทีนี้ยกกันเลยพุ่นน่ะ ยกขึ้นยกขึ้นอ้าวคือเป็นได้กินบ่ทันพอเดือนอยู่นี่แหละกินแค่นี้ล่ะ
แค่สองหมดไปแค่2แผงนะคะ แผงที่3เนี่ยก็ เพิ่งเริ่มกินนะคะ
เราทานหมดไป5 ซองแล้วอาการคุณแม่ดีขึ้นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็ไม่ปวดไม่เป็นอะไรเดินได้สบาย
อ๋อ
แล้วตอนกลางคืนก็ไม่ปวดแต่ก่อน ต้องลุกขึ้นมาเดินตีหนึ่งตีสองต้องลุกขึ้นมาเดิน
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เวลาไปนอนมันก็ปวด
ค่ะ
ไปแล้วลุกขึ้นเดินมันก็ไม่เป็นอะไร
อืม
ลงไปนอนปั๊บเป็นเลยเนี่ย
อืม แต่หลังจากทานดีบูนแล้วอาการที่คุณแม่เล่าเมื่อกี้เป็นไหมเป็นอีกไหม
ไม่เป็นไม่เป็นเลยเดี๋ยวนี้หายแล้ว
หายแล้วเหรอ
หายจริงๆหายแล้วพูดให้พี่สาวฟังอยู่
ค่ะ
ไงบ้างคะป้าฝนชงง่ายเนาะละลายเร็วมาก
สีก็น่าทานด้วยนะคะ
ค่ะ รสแล้วรสชาติเป็นไงเอาป้าฝนลองชงดื่มเลยค่ะ
รสชาติหอมอร่อยค่ะ
ไม่มีกลิ่นเหม็นคาวเหม็นคาวไหมคะป้าฝน
รับประทานง่ายค่ะไม่เหม็นคาวค่ะ ลองกินแล้วก็อาการดีก็เลยอยากแนะนำใครที่มีอาการแบบนี้หัวเข่าก๊อบแก๊บแล้วก็ปวดจากส้นล้าวขึ้นมาหัวเข่าขึ้นมาเอวจะเป็นอาการคล้ายๆหมอนรองกระดูกเคยไปรักษามาหลายที่แล้วไม่หายพอลองได้รับประทานยาตัวนี้แล้วก็อาการจากเคยเป็นเยอะๆก็ ดีขึ้นแล้วก็เดี๋ยวนี้ก็หายขาดจากอาการปวดแล้วจ้ะ
ผมนาวากาโทเชียนศรียุดานุครับภารกิจทุกวันนี้ก็รับราชการดูแลครอบครัว และสิ่งสำคัญที่สุดคือเป็นผู้ฝึกสอนนักกรีฑาทีมชาติไทย ผมจึงใส่ใจในการดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะกระดูกและข้อ ผมมั่นใจดีบูเน่ดูแลกระดูกและข้อทุกวันครับ
ข้อเข่าไม่ดีหรือกระดูกไม่ค่อยดีนะครับ ตั้งแต่ผมรู้จักดีโบเน่มาเนี่ยไม่มีอาการเจ็บป่วยให้เห็นเลยนะครับ ดีบูเน่ การันตีโดยสามารถพยัคฆ์อรุณนะครับ ดีจริง ๆ
บุญผงเนี่ยดีมากเลยอะค่ะ ใน1ซองใน1กล่องนะซึ่งมีทั้งหมด5ซองเนี่ย ดิฉันทานแค่3ซอง ที่จริงทาน2ซองแรกเนี่ยก็เดินได้ปกติแล้วนะคะ ขาซ้ายเนี่ยสามารถเหยียดตรงได้ จากเมื่อก่อนเนี่ยต้องงอนิดนึง มันเหมือนกับว่ามันไม่กล้า มันจะเอ็นมันเป็นยังไงก็ไม่ทราบคือว่าเหยียดตรงไม่ได้ วันที่2เนี่ยก็เริ่มเหยียดตรงได้ เดินก็สามารถลงน้ำหนัก ซ้ายขวาซ้ายขวา เดินได้กลับไปเดินได้เหมือนกับชีวิตปกติ ดิฉันก็เลยประทับใจตัวผลิตภัณฑ์นี้มาก ก็เลยอยากจะมาบอกกับเพื่อนเพื่อนว่าหากว่าท่านไม่สามารถแก้ไขในจุดที่เรามีปัญหาได้เนี่ยทดลองผลิตภัณฑ์ของดีบูนแล้วทุกวันนี้ขอเรียนให้ทราบว่าดิฉันเนี่ยไม่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์อะไรเลยนะคะ 4-5 เดือนแล้ว อาการต่างๆก็ไม่ได้กลับมาเป็น มันก็หายขาดไปเลย
แล้วรู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนนี้ได้ยังไงคะ
ดูแล้ว พอดีหลานสาวมา
อ๋อ หลานสาวให้มาทานใช่ไหมคะเนี่ยคะ
ค่ะค่ะมาทานค่ะ
คุณป้าก็ทานจริงนะคะ ตอนนี้ทานหมดไปกี่กล่องแล้วคะ
ทานค่ะ สองกล่องค่ะเหลือเนี่ยครึ่งแผงเนี่ยแหละค่ะหลังจากทานแล้วไม่ปวดเลยค่ะ
อ๋อ จ้ะการดีขึ้นยังไงบ้างคะ อ๋อ ไม่ปวดเลยนะคะสามารถเดินได้
ไม่ปวดเลยค่ะ ใช่ค่ะเดินได้ตัวตรงแล้วก็ไม่ต้องใส่ข้อเข่า
อ๋อ แต่ก่อนก็คือว่าต้องใส่ข้อเข่าช่วยพยุงเข่าใช่ไหมคะปวดขานะคะ
ทุกทีใส่ ค่ะค่ะช่วยพยุงเข่า ค่ะตอนนี้
ค่ะตอนนี้เห็นบอกว่าเมื่อก่อนมีอาการแสบปวดมันมีอาการเสียวตรงหัวเข่าด้วยใช่ไหมคะ
ปวด ใช่ใช่ใช่เดินเนี้ยแป๊บแป๊บเลยอะ
อืมค่ะ
ข้อเข่าเนี่ย
ค่ะ แต่หลังจากทานแล้วไปประมาณกี่กล่องคะที่ว่าอาการเสียวนะหายไป
เออ ค่ะ สองกล่องค่ะ
อ๋อ 2 กล่องนะคะ
สองกล่องค่ะ
ค่ะ 2 กล่องก็ตอนนี้ประทับใจในสินค้ามากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะดีเยี่ยมเลยค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่า ดีเยี่ยมเลยให้ไงคะลูกค้าค่ะ
อืมค่ะค่ะดี
นี่ก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งนะคะ ของผู้ที่มีปัญหากระดูกไขข้อเสื่อมนะคะ คุณป้าตัวจริงเสียงจริงยืนยันจากผู้ใช้
ค่ะ
อาการเสียวตรงเข่าค่ะ เสียวแปล๊บๆค่ะ เวลา ย่างขึ้นบันไดเด้อค่ะ ขึ้นสะพานลอยเนี่ย โอ้โฮ แทบขึ้นบ่ได้ค่ะ มันปวด ยามสินั่งเด้อค่ะ นั่ง ก็เสียวค่ะ กว่าสิลงนั่งได้เวลาลุกขึ้นมาก็เป็นคือคนเฒ่าเด้อค่ะ ต้อง เอา อันพยุงขึ้นมาค่ะ เพราะว่ามันเจ็บเข่าค่ะ เป็นมาโดนแล้วค่ะ ก็เคย ไป หาหมอหรือซื้ออาหารเสริมมากินก็บ่หายค่ะ ตั้งแต่ งามตาได้รู้จักกับ ดีบูนเด้อค่ะ มีคนแนะนำให้ค่ะว่าดีบูนน่ะ กินแล้วอาการปวดเข่าเสียวเข่าสิดีขึ้น งามตาก็เลยลองสั่งซื้อมากินเบิ่งค่ะ กินไปซองสองซองสามซองเด้อค่ะรู้สึกว่าอาการเสียวเข่ารู้สึกมันหายจั่งใดก็บ่เข้าใจก็มันหายซื่อๆเดะค่ะ มันหายปวดไปซื่อๆเดะค่ะ กินไปหมดกล่องหนึ่ง อาการปวดดีขึ้นค่ะ ดีแทบบ่เคยเป็นเลยค่ะ ตามคอนิ้วมือนี่หยังก็ บ่เสียวแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้บ่เจ็บแต่กี้สิเจ็บแปล๊บๆเด้อค่ะ มันสิมีเจ็บตามคอตามหยังน่ะค่ะ หัวเข่าก็สิเสียว เดี๋ยวนี้เซาเสียวแล้วค่ะ
อาการคือปวดข้อศอกค่ะ ปวดมาก ปวดจนนอนไม่หลับค่ะ เป็นข้อศอกอักเสบไปหาหมอนะคะ ไปหาคุณหมอ คุณหมอบอกว่าเป็นโรคข้อศอกอักเสบ หรือว่าที่เขาเรียกว่า Tennis elbow อะค่ะ หลังจากทานนะคะ ก็เริ่มแรกทานดีบูนผงก่อนน่ะค่ะ ก็ทานไปได้ซองที่3อะค่ะอาการดีขึ้นค่ะก็ใน1ซองก็จะเป็นผงนะคะแล้วก็ชงละลายน้ำ1แก้วอะค่ะทานวันละ1ซองตอนเช้าค่ะแล้วก็ทานไปทั้งหมด3วันวันที่3อาการเริ่มดีขึ้นก็คืออาการที่เป็นตอนแรกเนี่ยก็คือจะ ขยับไม่ได้เลยค่ะถ้างอก็จะกว่าจะยืดออกก็นาน พอยืดแล้วจะงอกลับก็ช้าอย่างเงี้ยค่ะมันจะปวดมากก็เลยหลังจากที่ทานดีบูนไปแล้วอาการดีขึ้นค่ะก็คือเบาขึ้นแล้วก็รู้สึกขยับ ทำกิจกรรมต่างๆได้ง่ายขึ้นน่ะค่ะก็เลยทานต่อเนื่องมาเรื่อยๆค่ะทานติดต่อกันมาเรื่อยๆเพราะว่าไม่อยากให้อาการมันกลับมาอีกแต่ว่าตอนนี้หายเป็นปลิดทิ้งแล้วค่ะก็สามารถทำกิจกรรมต่างๆได้เหมือนเดิมอย่างเช่นปกติเป็นคนชอบ ฝึกโยคะอย่างเงี้ยค่ะก็กลับมาฝึกโยคะได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ประทับใจตรงที่ ทำให้เราหายแล้วก็ไม่มีผลข้างเคียงอะค่ะเพราะรู้สึกว่านอกจากจะหายปวดตรงข้อศอกแล้วอะนะคะ ส่วนอื่นอย่างเช่นอาการที่เราเคยเป็นอย่างเช่นปวดเข่าคือจริงๆแล้วมันมีอยู่บ้างนะคะเพราะว่าเนื่องจากตัวเองเป็นคนที่น้ำหนักค่อนข้างเยอะก็เลย มีอาการปวดเข่าบ้างเล็กน้อยแต่ว่าพอเราได้ทานตัวนี้มันเหมือนได้ผลพลอยได้อะค่ะมันก็ทำให้อาการปวดเข่าปวดกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยหายไปด้วยอย่างเงี้ยรู้สึกเบาตัวขึ้นน่ะค่ะประทับใจในดีบูนถ้าคะแนนเต็ม10ก็ให้10เลยอะค่ะเพราะว่าประทับใจมาก
ผลิตภัณฑ์ดีบูนประกอบด้วย Pine Bark Extract ซึ่งเป็นสารอาหารช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของวิตามินซีและวิตามินอ e ในการต่อต้านอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกาย รวมทั้งปัจจัยภายนอกอันเป็นสาเหตุของความเสื่อมต่ออวัยวะต่างๆในร่างกาย นอกจากนี้ยังมีวิตามินดีช่วยในการดูดซึมแคลเซียมเข้าสู่ร่างกาย เทอร์เมริกช่วยบรรเทาอาการปวดจากไขข้ออักเสบ ด้วยส่วนผสมที่ลงตัวของดีบูนทำให้การซ่อมแซมเนื้อเยื่อกระดูกอ่อนรอบๆข้อมีประสิทธิภาพได้ดียิ่งขึ้น จากการสำรวจในประเทศไทย ประชากรจำนวนถึง 10 ล้านคนที่มีปัญหาของโรคกระดูกพรุนโดย 80% เป็นเพศหญิง ประชากรอีก 34 ล้านคนมีปัญหาเรื่องของกระดูกบาง โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงเป็นโรคข้อเข่าเสื่อม โรคข้ออักเสบ โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์ โรคข้อเสื่อม โรคกระดูกพรุน โรคหมอนรองกระดูกสันหลังเคลื่อน นิ้วล็อก อาการปวดเมื่อยตามข้อ ผู้ที่ต้องการเพิ่มความสูง นักกีฬา อาชีพที่ต้องยืนเป็นเวลานาน ผู้ที่มีความเสี่ยงเหล่านี้ควรได้รับแคลเซียมอย่างเพียงพอ คือ 1,000 ถึง 1,500 มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อความสมดุลของมวลกระดูกในทุกเพศทุกวัย ดีบูนจึงเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มียอดขายสูงสุดทั้งในยุโรปและอเมริกา